กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในป่าอันแสนร่มรื่น มีเม่นน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าหนามปุย หนามปุยเป็นเม่นที่น่ารักมากๆ ตัวกลมๆ นุ่มนิ่ม แต่สิ่งที่ทำให้หนามปุยแตกต่างจากเพื่อนๆ สัตว์อื่นๆ ในป่าก็คือ หนามแหลมๆ ที่ปกคลุมตัวของเขา เพื่อนๆ ของหนามปุย ทั้งกระต่ายหูยาว เจ้าช้างน้อยใจดี และกระรอกน้อยจอมซน ต่างก็อยากจะเข้าใกล้หนามปุย แต่พอเห็นหนามแหลมๆ ก็อดใจถอยห่างออกมานิดหน่อย ทำให้หนามปุยบางครั้งก็รู้สึกเหงา วันหนึ่งเหล่าเพื่อนๆ กำลังจะไปเล่นน้ำที่ลำธารใส แต่หนามปุยกลับนั่งอยู่คนเดียวใต้ต้นไม้ใหญ่ ทำไมไม่มีใครอยากเล่นกับเราเลยนะ หนามปุยคิดอย่างเศร้าๆ ทันใดนั้นเอง เจ้ากระรอกน้อยก็วิ่งหน้าตาตื่นมา หนามปุย ช่วยด้วย ขนมของฉันหล่นไปในพุ่มหนามเล็กๆ ข้างลำธารแล้ว หนามปุยเห็นเพื่อนเดือดร้อนก็ไม่รอช้า รีบวิ่งตามไป เมื่อไปถึงเจ้ากระรอกน้อยชี้ไปที่พุ่มหนามเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้งและกิ่งไม้ หนามปุยค่อยๆ ใช้ตัวเบาๆ เข้าไปใกล้ เขาใช้หนามแหลมๆ ของตัวเอง ค่อยๆ กวาดใบไม้แห้งออกทีละน้อยๆ อย่างระมัดระวัง ไม่นานขนมแสนอร่อยของเจ้ากระรอกน้อยก็ปรากฏออกมา เจ้ากระรอกน้อยดีใจมาก กระโดดเข้าไปกอดหนามปุย ขอบคุณนะหนามปุย ถ้าไม่มีหนามของเธอ ฉันคงไม่ได้ขนมคืนแน่ๆ เลย เมื่อเห็นดังนั้น กระต่ายหูยาวและเจ้าช้างน้อยก็เดินเข้ามาหาหนามปุยด้วยรอยยิ้ม หนามปุย หนามของเธอมีประโยชน์จริงๆ ด้วยนะ เจ้าช้างน้อยพูดเสริม เราไม่เคยรู้เลยว่าหนามของเธอจะช่วยเราได้ขนาดนี้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เพื่อนๆ ก็เข้าใจหนามปุยมากขึ้น พวกเขารู้ว่าแม้หนามของหนามปุยจะดูแหลมคม แต่จริงๆ แล้วมันก็มีความสำคัญ และมีประโยชน์ในแบบของมันเอง หนามปุยก็เลิกน้อยใจ เพื่อนๆ ต่างก็รักและยอมรับในความแตกต่างของเขา ทุกคนเล่นกันอย่างมีความสุขในป่าอันแสนอบอุ่นตลอดไป